สวัสดีครับผมช่างนพวัสมอนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมในเพจไอร้อยพาเที่ยวแล้วก็ช่องไอร้อยพาเที่ยวทาง YouTube เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาพามาดูปั๊มออโตลูปเหมือนเดิมครับแต่อันนี้ก็จะเป็นอีกปัญหาหนึ่งอีกอย่างนะครับปั๊มออโตลูปตัวนี้ก็เป็นของลูกค้าจังหวัดสุโขทัยนะครับที่ส่งมาซ่อมนะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างช้ำนะครับอะไรมาไม่ครบ เหมือนไม่รู้ว่าลูกค้าแกะทำเองหรือว่าให้ช่างแถวบ้านแกะนะครับ อันนี้ผมก็จะมาบอกเกี่ยวปัญหาเกี่ยวกับ ตัว เนี้ยครับ ชอบแตกว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ สาเหตุที่มันชอบแตกก็เพราะว่า ในรูเนี้ยครับ ในรูข้างในนี้มันจะมีแหวนทองแดงอยู่หนึ่งตัวนะครับตัวนี้ของลูกค้าที่ส่งมาก็ไม่มีมานะครับหายไปนะครับ เราต้องใส่นะครับแหวนตัวข้างในครับ เนี่ยครับแหวนมันหน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ ถ้าเราไม่ใส่แหวนตัวนี้ลองเข้าไปข้างในนี่นะครับเข้าไปข้างในนี้ เวลาในรอบสูงๆของเครื่องยนต์นะครับตัวนี้มันจะให้ตัวได้ครับ ให้ตัวได้เวลามันปั่นกับตัวนี้ครับ พอมันให้ตัวได้เยอะได้มันก็จะขัดกันครับทำให้เฟืองพลาสติกตัวนี้แตกนะครับ ก็ลองเช็คดูนะครับว่าของใครมีอยู่หรือเปล่าแต่สำหรับตัวนี้ของลูกค้าที่ส่งมาหายไปนะครับผมก็ต้องหาอะไรมาใส่ให้แล้วก็ค่อนข้างช้ำเยอะเลยครับสปริงนี่ก็ เละมาเลยครับเนี่ยครับ แหวนที่ใส่มาตรง มือตรงนี้ก็ไม่ใช่ของมันด้วยนะครับก็ต้องเปลี่ยนใหม่ แล้วก็น็อตตรงนี้ก็ไม่มีมานะครับก็ต้องหาใส่ให้ใหม่ครับก็มันก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับ ปั๊มออโตลูป ของ Suzuki 100เรานะครับก็มันก็มีอีกหลายๆอย่างนะครับ ที่เกี่ยวกับปั๊มออโตลูปปัญหาจุกจิกที่เราจะต้อง เรียนรู้กับมันครับผมก็บอกได้เล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่าบอกหมดก็ไม่ได้ครับเดี๋ยวก็ผมไม่มีงานทำครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นเหมือนกันครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับเป็นหลุมลึกลงไปเหมือนกันเราก็ต้องทำให้มันเรียบเหมือนอย่างคลิปที่แล้วที่ผมได้ทำการลงไปครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับ ยุบลงไปมันก็จะทำให้ระบบการฉีดน้ำมันไม่เต็มที่ครับ เหมือนกับคลิปที่แล้วที่ลงไป อันนี้ก็เป็น ปั๊ม ของลูกค้าที่ส่งมาทำนะครับก็ช่วงนี้ก็งานผมจะเยอะหน่อยครับก็อาจจะล่าช้านิดนึงนะครับก็ต้องขออภัยขอโทษด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ความรู้ ใหม่ๆจาก A100 พาเที่ยวของผมนะครับช่อง A100 พาเที่ยวของผมแล้วก็เพจ A100 พาเที่ยวของผมด้วยนะครับสวัสดีครับช่างนพวัสมอครับผม